บูรัตเหตุกลต้องบาดเลบาทนิ้วบาดแคและบาด้าสิวขึ้นหา่าขึ้นดลันหลังขึ้นเขายังไม่พอขอสิวขึ้นบ่าสามรอบดีรอบเลยเนาะดูชาดูชาไป